ตัวหนึ่ง
ขวาอีกตัว
15 วิ
อยู่กลางอยู่กลาง
ตัว
หลังมา เอิญดูนะขอดูหน้าหน่อยน่าจะมีจริงหรือเปล่า
มีจริงนะเออมีจริง
ด้วยกันน้องแพรอยู่ด้วยกันอยู่ด้วยกันข้างบน อยู่ด้วยกัน
โอ้ย
ตีเดี๋ยวไปบังคับคนทำไมก็คนไม่อยากไปอ่ะ
เออว่ะเนี่ยไม่รู้ได้ไงวะ
ถ้าคนเราไม่อยากไปอ่ะ
แต่แม่งไปโดนควัน
เอยโย เอ๊ะ
พี่โอ
เสียไอ้เหี้ยเนี่ย
โอ้โหวอลกลับไม่ได้
เอาออกไงอ่ะ
ป่าเลยป่าเลย
ติดไปเลย อุ้ย บันได เราซะ อุ้ย
กูเดินไปบี
80
โดน
ไม่โดนเพื่อนไม่ตายไม่ตาย
ไม่โดนไม่โดน อุ้ยกูว่าแล้วไอ้เหี้ย
แทนตาย
ยิงไม่โดน
สี่
ดำดำเซเนเบน เฮ้ยไอ้เหี้ยมึงทำเหี้ยเลย ยึดแหมไอ้ผ่านเฮ้ยมึงเก่งเหรอไอ้เหี้ยนี่ ไอ้ควาย
อยากนอก